นี้เราจะไป บางแสนกันนะครับ เอาไอ้นี่ไปด้วย มาแมวมา
เปิดตัว
เต็มเลย
ฉี่ยัง จะนอนทำไมลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
<laughs>
จะอุ้มเว้ย มา เอ้ยไม่ต้องร้องมา
กัดแน่
ฉี่แล้วนะ
เยี่ยวแตก
เฮ้ย เมื่อกี้พาไปฉี่แล้วนะ
เรียบร้อยเล็ดแล้ว เดี๋ยว
เอ้ย
เรียบร้อยไปยัง
ไม่เท่าไหร่อ่ะ หลังเนี่ยแหละ ไป อ่ะอ้วนไป เอ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง
นี่ลิฟต์ใครวะเนี่ย มีลิฟต์ด้วยในจักรยาน
ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ อยู่ในซอย แต่ว่าได้บ้านพักทั้งหลังเลย นี่ เดี๋ยวเพิ่งแมว
จึง
พอแล้วเดี๋ยวขี่รถไป
มองไม่ค่อยเห็น
มา ฮุบ ตอนลงอ่ะง่ายมาก แต่ว่ามันไม่มีเชือก เอาเชือกมาก่อน
อ๋อ ได้ได้ได้
ต้นพี่ฝากจับอีเมลก่อนเดี๋ยวมันเตลิด
เดี๋ยว
ตัวตด
แม่งตด ไอ้นี่
แบบมึนอะ
ตดมาในรถ ไม่รู้กี่ที
เป็น10 รอบอะ
โดนลมตาย อ่ะเดี๋ยวไปสำรวจห้องกันครับ ที่พักนี้ก็จะมีที่จอดรถได้สองคันนะ ในบ้านคันหนึ่งแล้วก็ข้างนอกอีกคันหนึ่งครับ อ่ะไปดูที่พักกัน นี่อันนี้ห้องนอนเหรอ นี่ ห้องนอนสอง ห้องน้ำห้องครัว พร้อม
ใครมันจะมากล้าอยู่วะ
โอ้โห ห้องครัวใหญ่ว่ะ
ห้องที่เหลือ
เออ อ่ะขึ้นไปดูข้างบนกัน ที่พักนี้คือมาพักแบบหมู่คณะได้เลยนะครับ รู้สึกว่าผมจะได้มาคืนละ 5,000 ทั้งหลังนะ คืนละ 5,000 น้องหมาเข้าได้ด้วย ใครเป็นน้องหมาก็พักได้ หรือว่า เขาจะมีเหมือนแบบ เปิดห้องให้ตามที่เรา จำนวนคนมา อย่างผมมา8มันมี5ห้องใช่ไหม เขาก็เปิดให้4ห้อง อีกห้องหนึ่งล็อก อันนี้ก็จะไม่เสียตังค์ ก็ได้ราคาลดลงอีก ก็ดี อยู่ตรงหาดวอนเลย
ไปไหนไปไหนลูกพี่ออกทำไม
ออกมาดูข้างนอกบ้าง นี่เขามีจักรยานให้ด้วย เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าที่นี่คือที่ไหน ติดต่อยังไง แต่เขามีหลายหลังเลยนะ วันนี้มาถึงแดดไม่ค่อยมีเซ็ง หรือว่าจะกลับเข้าไปอยู่ที่บ้านก่อน สัก5 โมงค่อยออกมา
คุณหนูคะ
ไหวไหมเนี่ย ฮะ
คุณหนูยังรับประทานอะไรไม่ลงเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะเดินไปกินข้าวเย็นกัน ไปร้านบุฟเฟ่ต์ แถวนี้ครับบุฟเฟ่ต์เพียบ จะใส่ wristband เหมือนเข้าคอนเสิร์ตนะครับ นี่เป็นสีชมพู
ยำไก่ดาว
เฮ้ยซูชิ เมื่อกี้กินยังไม่ทันเสร็จออกมาก่อน เห็นพระอาทิตย์ดวงสีส้มปั๊บเลยเป็นกลมเป็น ไข่แดงเลยเนี่ยนั่นน่ะไม่รู้เห็นเปล่า เหมือนจะไม่ทันแล้วอ่ะ สวยอ่ะ โอ้ยรับตาแล้วอ่ะ เอ้ย สวยสวยสวยนี่ล่วงไปนะ ดีเลย เผื่อใครจะดูแบบไหน
มาเจอกันแถวนี้มันจะ
เดินกันถูกหรือเปล่า
มันจะกลับมาถึงนี่ไหม
ไม่หรือจะเดินด้วยกันก็ได้แล้วแต่ อันนี้มาเดินที่ตลาดอะไรวะ อันนี้ ตอนนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะ
นินจา
ตลาดนินจา ตลาดของมือสอง ที่ชลบุรี เมื่อก่อนนี่เป็นตลาดมืดนะครับ ขายถึงดึกๆเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ก็ไม่มี
อะไรนะ อะไรนะ
แบบ500 บาทใครได้ของเจ๋งที่สุด
เอาไหม
ต้องจับเวลาด้วย
พระใส่ถุงอะน่าถ่ายปะเฮ้ยอันนี้ร้านป้ายเว้ย ป้ายแบบพิมพ์มาให้แล้วอ่ะ
เหมือนว่าเราขายข้าวมันไก่เราก็ซื้อข้าวมันไก่
ป้ายแบบพิมพ์มาให้เสร็จแล้วอ่ะ เออ
เออ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เออนะ
ก่อนได้จ้ะตรงนี้เดี๋ยวติดเบอร์โทรให้ฟรีนะคะจะใช้
อ๋อมีพิมพ์ให้ด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะ ดีเนาะไม่ต้องเป็นร่างเลยอ่ะ ชอบอันไหนก็อันนั้นเลยว่าไงครับว่าไงครับพี่
ตัวนี้กล้าเลย สวยดีนะ
เท่าไหร่อะครับหมวกกำลังอยากได้แบบข้างหลังเป็นตาข่ายพอดีเลย
ก็อย่างนี้แต่ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
เอาครับเอาไม่ต้องถุงอะไรพี่อยากแล้ว
ใส่เลยอ่ะ
ไม่ใส่ยังไม่ใส่
โอ้โห
100
พอใกล้มากหัวขึ้นอย่างนี้เลย
ไหนดูดิพี่
เห็นมันเขียนโตเกียวก็เอาแล้ว
ไอ้ผมว่ามันสวย
นี่เจอเขารู้จัก
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ขายอยู่ที่ตลาดนินจาครับ
ใช่ครับขายมา 4 เดือนแล้ว
นี่ ขายมา4 เดือนแล้วนี่
I don't wanna control my anger. Tell me, was it all that? Tell me.
แหล่งรวมอารยธรรมเลยตรงนี้ ต่อ ต่อ โอ้โห
โอ้โห ที่มันมองข้างบน
อ่า 50 บาท เอาพี่เอา
สวยกับทอง
ขอบคุณครับ
แต่ว่ามันจะ
ทาเบล8,500
ต่างหน้าที่
เอามา <laughs> เอาไหม <laughs> ได้ไหมได้ไหม ใครใช่ไหม 16,000เอาดิเท่านึงเลยได้ไหม ลดได้อีกไหมครับ 104อะพี่ 104ครับ เอาครับ วนมาเจอของเล่นเพียบ หมดตูด วันนี้ก็หมดแค่นี้ครับ ได้ของเยอะพามาเดิน เปิดหูเปิดตา ก็ ตลาดนินจาเนาะเปิดทุกวันศุกร์ ตอนเย็นๆไปจนถึงประมาณ 4 ทุ่ม แล้วก็จะมีตอนเช้าวันเสาร์ครับ ประมาณตี 4ตี 5เลย ไปจนถึงสายๆ ใครสนใจอยากมาลองเดินเล่นก็มาได้นะ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกัน ก็ลองมาเดินดูครับผม โอเคครับ ไปต่อ จึ๊บจึ๊บ
เฮ้ย เมื่อวานเขาว่า ออกบอยบอยโอจับได้แย่
มันจะจับอีกขุดมาได้ยังไงมา
ปลาตกวะ
ตกก็นะมันไม่ซื้อปลาตกมายิงไม่ซื้อไอ้นี่มา
ยังไงคุณน้ำไม่เสียมันไม่ขับรถนี่หว่า
โอ้ยแต่นี่กันสองสามตัว
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยตัวเป็นเล่นเลย
หมดยัง หมดแล้ว เดี๋ยวก็ตกแล้วไม่ตามหมดแล้ว
วันนี้จะเป็นเสาร์
นี่ ออกมาตั้งแต่เช้า เฮ้ย
ทำไมมีหลอดแล้วอ่ะ
อ๋อฉันเองฉันหยิบหลอดอยู่แล้ว
มีคนดูไปแล้ว มีคนดูไปแล้ว
<laughs> ฉันเอง
พี่พลอยแรกดูทุกคน ลองชิม มารับไอติมครับ ขอบคุณครับ
เจม
มาครับมาครับมาครับ
เอาไว้ใส่กุ้ง
วันสุดท้ายของการมาเที่ยวแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละตอนเที่ยง
การนอน การเป็นที่นอน
เปลี่ยนที่นอนอย่างเดียว
ถ้าไม่ได้ถ่ายรูป
เออ
เห็นไหมไม่หนีบ เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่หนีบ
ไม่ดีบ้านแกหนูเตะก่อนเลยนี่ตัวนี้
ปูอะไรครับ ปูม้าเหรอ
น่ากลัวเข้าเลย
ไม่จับมาเองเหรอ
บีบหลัง
จับมาเองเหรอ
ไม่รู้จับตูดทีแรกมันไม่ไอเนี่ย
หนูไปเอาตรงนี้มาจับตูด
อ๋อ
ครอบครัว แม่เราเรียกว่าหมีภูส่วนยายเราเรียกว่า
<laughs>